สวัสดีครับ ผมเล็กซี่หัดรีวิว คลิปนี้จะมารีวิวแต่นนี่เลยครับ กล่องสุ่ม Pop Mart นะครับที่ขายเฉพาะใน Popland เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า อันนี้ยังซีลอยู่เลยนะครับผม เริ่มเลย ตื่นเต้นมากเลยครับผม แกะกันเลย กล่องนี้นะครับบล็อกนี้นะครับก็จะมี 10 สุ่ม ด้วยกันนะครับผมก็จะมี Secret อยู่ 1 เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้เป็นกล่องนะครับ กล่องของเขาก็จะยาวประมาณนี้ ก็จะมี 10 character นี่ข้างหน้าก็จะเป็น Popland ตื่นเต้นมากเลยครับ คลิปนี้พี่จะดึงมา 5 สุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าคลิปนี้พี่จะได้ Secret นะครับ หรือเปล่า หรือจะได้น้องฮิโรโนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ แกะเลย มาสุ่มกันเลย ตื่นเต้นมาก รอทำคลิปนี้มานานแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราดึงมาเลยนะครับ 1 2 3 สุ่มของแท้ 5 นี่นะครับ 5 สุ่ม อันนี้เก็บไปก่อนนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวมาดู กล่องของเขาเลยดีกว่านะครับว่า รูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับ อันนี้ ก็จะเป็น character ของน้องมอลลี่นะครับ เป็นหน้ากล่องเลย อันนี้ก็จะเป็น 10 ตัว character นะครับ นี่ ตัวที่เขาคิดกันก็จะเป็นของฮิโรโนะนะครับ นี่ครับผม เริ่มกล่องนี้เลย กล่องนี้สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอแกะตรงด้านก้นนะครับผม ก็จะเบิกคัตเตอร์ก่อน มาเลย มาแกะกันเลยนะครับ มาลุ้นกัน แกะมาแล้ว นี่นะครับ ของ Secret ก็จะเป็นน้องมอลลี่ จะเป็น สีออกสีทอง ตัวสีทอง วิ เห็นนี่เลยอ่ะ เห็นอ c เซสซอรี่เขาเลยอ่ะ รู้เลยว่าน้องคือใคร <laughs> มาอย่างนี้เลยอ่ะ อันนี้รู้เลย ไม่ต้องลุ้นเลยครับผม แกะเลยครับ แต่นี่โอ้ยน่ารักอ่ะพี่เพิ่งเคยเห็นของจริงนะครับ เป็นน้องปักกี้ น่าจะใช่นะครับ อันนี้ นี่ปักกี้ จุบุจิบิมากเลย นี่น้องวางไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มา แกะอ c เซสซอรี่กันนะครับ โห ยังไงเนี่ย ต้องต่อ พี่จะต่อได้ไหมเนี่ย อ c เซสซอรี่น้องเขาเยอะมากเลยอ่ะ คุ้มนะครับ อันนี้พี่สั่งมา ในของ Shopee นะครับผม อันนี้เราใส่ไงอ่ะ ต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ ยังไง เดี๋ยว กลัวหัก กลัวหัก อันนี้ต้องอยู่ข้างหลัง นี่ได้แล้ว น้อง มีตัวเล็กด้วยอ่ะ ดูสิ นี่ สีเหลืองนะครับ ส่วนของน้องปักกี้ก็จะเป็น สีจะออก ขุ่นๆนะครับผม ก็จะใส่หมวก อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเอี๊ยม อันนี้เป็นเหมือนเสื้อนะครับ เสื้อจะเป็นสีฟ้า หมวกจะเป็นสีแดง นี่เราให้น้องมานั่งกัน น้องโยกได้ด้วยนะครับ นี่ โอ้ยน่ารัก น่ารักไหมครับ นี่น้องปักกี้ มาไม่รอช้า ตื่นเต้นครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น กล่องที่2กันครับผม พี่ก็ไม่ค่อยถนัด แกะตรงด้านท้ายแต่อยาก ให้กล่องสวยๆครับ กล่องเขาสวยมากเลยอะ ถนัดดึงตรงข้างบนมากกว่า <laughs> มันได้ฟิลแต่อันนี้ก็คือว่าขอแกะด้านท้ายนะครับ เพราะกล่องน้องสวยแน่อันนี้เรายังไม่เห็นนะครับ เราจะไม่ดูการ์ดนะครับ มาเลยหุย หุย จะใหญ่หุย มา ฉีกเลยแตนแตนแตนตี หุย โอ้ยน้อง น้องน่ารักมาก ชื่อน้องบันนี่นะครับผม อันนี้การ์ดของน้องครับ พี่ลืมบอกไปว่าเขาจะมีการ์ดพิเศษด้วยนะครับ น้องปักกี้นี่จะได้การ์ดพิเศษไหม อันนี้ของน้องปักกี้นะครับ เป็นการ์ดธรรมดา วาง accessory ไว้ก่อนนะครับผม นี่ให้ดูตัวน้องนะครับ น้องจะนั่งตรงหงนะครับ ก็จะมีล้อแต่ล้อนี่หมุนไม่ได้นะครับผมเขา fix ไว้เลย ผมก็จะเป็นสีม่วง ตัวหงก็สีม่วงใสๆครับ น่ารักมาก นี่นะครับ น้องบันนี่ ต้องวางข้างถึงจะได้เห็นนี้ โอ้ยมาลุ้นกันกล่องที่3ครับ ไม่รอช้า แกะกันเลย ส่วนน้องฮิโรโนนี่ราคานี่พุ่งปี๊ดมากเลยนะครับผม เห็นเขาขายกันแบบอุ้ย หลายกันอยู่ นี่เราจะไม่ดูการนะครับ ใหญ่ๆเหมือนกัน แน่ ได้อะไรอุ๊ยแตนแตนแตนอุ้ยน้องสโกแพนด้าครับ อุ้ย สวยสวยมาก เนี่ยครับ น้องสโกแพนด้า น้องสวยมาก เนี่ยครับดูหน้าดูเขาแต่งหน้าแต่งตาแต่งปากนะครับ ดูตาเฉี่ยวมากเลยครับผม ผมก็จะออกสีม่วง ตัวน้องจะออกโทนสีม่วง นี่ น่ารักมาก เรามาลุ้นการ์ดกันนะคะว่าได้การ์ดพิเศษหรือเปล่า แต่ การ์ดธรรมดาครับ มาเลย กล่องที่4อุ๊ย กล่องนี้แอบ บุบ เขาบอกว่ากล่องบุบจะมี secret เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะ secret จะออกไหม แต่ secret สวยนะครับ เป็นสีทอง วิ อันนี้ก็เห็นเลย น้องมาเป็นกล่องเลยอ่ะ นี่เลยครับ แกะเลยครับ พี่รู้เลยว่าน้องคืออะไรคือใคร น้องดีมู น้องดีมู โอ้ยฮิโรโนะกับ secret ยังไม่ออกเลยครับ แตนแตนแตนแทว นี่น่ารัก มีนกหวีดด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นหมวกเหมือนแบบใส่ชุด คนขับรถไฟอะครับ หมุนได้นะครับรถไฟนี่เดี๋ยวพี่ให้ดูรถไฟนะครับหัวเหมือนหัวรถไฟ เป็นหน้ายิ้มนี่ หมุนได้นะครับ แล้วก็น้องก็ยืนอยู่ข้างบน อุ้ย อันนี้เป็นธงนะครับ น่ารักจริงๆเลย ต้องติดยังไงครับเนี่ย นี่ อุ้ย หัวอุ้ย อันนี้หรือเปล่าอ่ะ อ๋อ หัวน่าจะถอดได้ครับ เพราะเขามีพลาสติกหุ้มอยู่ แต่พี่ยังไม่ถอดดีกว่าเนาะ ใส่อย่างนี้ดีกว่า นี่ครับ น่ารักมาก ให้ดูเต็มๆ เนี่ยครับ น้องดีมู รถไฟ มา เรามาลุ้นการ์ดกันเอ่ย การ์ดพิเศษหรือเปล่า แตนแตนแตน พิเศษหรือเปล่า การ์ดธรรมดา กล่องสุดท้ายแล้วครับ มาลุ้นกัน Secret หรือฮิโรโนะจะออกคลิปนี้ไหม ถ้าเกิดไปที่ร้านนี่ พี่นี่ต้องยกบล็อกเท่านั้นนะครับ ที่ผ่านมานี่ ออก กล่องเกือบกล่องสุดท้ายทั้งนั้นเลย จะได้หรือเปล่า เหมือนจะได้น้อง แตนแตนแตน แตนแตนแตนนี่ได้น้องแล้ว น่ารักมากเลย น้องฮิโรโนะ นี่ครับ ที่เขาตามหากันนี่น้อง แต่น้องเขาจะมีกระต่ายด้วยนะครับ พี่น้องยังยิ้มให้ได้ อุ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ได้คลิปนี้แล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้น secret กันนะครับ นี่ครับผม ก็เหมือนข้างหลังน้องจะถือน้องกระต่าย นี่ให้ดูน้องกระต่าย นี่ครับ สวยมากเลยครับ น้องฮิโรโนะที่เขาตามหากันนะครับ เป็นน้องตัวตลกครับผม ตาน้องก็จะออกข้างๆนะครับ ชุดน้องก็จะเป็นชุดตัวตลกเลย ดูข้างหลัง เดี๋ยวพี่ใส่น้องกระต่าย นี่ครับ น้องกระต่ายก็จะอยู่ข้างหลังแบบนี้ นี่ น่ารักไหม น่ารักมาก เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันครับ แตนแตนแตนการ์ด วิใช่หรือเปล่า จะใช้การ์ดพิเศษหรือเปล่า การ์ดธรรมดา นี่5สุ่มนะครับ คลิปนี้ที่พี่แกะนะครับ ก็จะมีน้อง Pucky น้อง Bunny แล้วก็น้อง Skullpanda นะครับ น้อง Dimoo แล้วก็น้องฮิโรโนะนะครับ ตัวที่พี่ชอบมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นน้อง ฮิโรโนะนะครับ ที่เขา ตามหากันนะครับ ตัวนี้ ราคาพุ่งสูงมาก น้องน่ารักจริงๆนะครับฮิโรโนะแล้วน้องเขาก็ดังด้วย นี่ครับ ให้ดูชัดๆ น่ารักเนอะ คลิปนี้ก็5สุ่มที่พี่แกะนะครับ แล้วก็ส่วนคลิปต่อไปนี้เดี๋ยวพี่มาลุ้น secret กันนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ